เรื่องของกฎหมายเนี่ยมันเป็นเรื่องบัญญัติ นะ เหมือนกับทางศาสนาก็มีธรรมะกับวินัย ธรรมะนี่เป็นสัจธรรมวินัยเนี่ยเป็นบัญญัติ วินัยก็คือกฎหมายของพระ และวินัยเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงแก้ไขได้เพราะมันไม่ใช่สัจธรรมนะ นั่นรายการที่หนึ่งนี่พระองค์ก็ ชำระ กฎหมายตราสามดวงซึ่งมีมาตั้งแต่สมัยอยุธยา นะ แล้วก็นำมาใช้ อันนี้เป็นเรื่องสำคัญเพราะว่าบ้านเมืองเราเนี่ยมันต้องมีทั้งธรรมะต้องมีทั้งกฎหมายพระองค์ทรงมองเห็นความสำคัญของพระศาสนามาก เพราะว่า ถ้าหากว่าเอาแต่กฎหมายอย่างเดียวมันอาจจะออกกฎหมายเพื่อช่วยตัวเองเพื่อพรรคพวกของเราก็ได้ใช่ไหม แต่ถ้าหากว่ามีธรรมะมีคุณธรรมแล้วเราก็รู้ว่าอะไรสมควรอะไรไม่สมควร เพื่อประโยชน์และความสุขของประชาชนส่วนใหญ่ อันนี้ถึงเป็นเรื่องสำคัญที่พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หนึ่ง ทรงมีพระราชดำริในทั้งการฟื้นฟูพระพุทธศาสนาชำระพระไตรปิฎก หลายเดือนกว่าจะจบ แล้วก็ชำระกฎหมายนั่นจะได้ทำงานควบคู่กันไป
เมื่อพุทธศักราช 2331 ได้มีเหตุการณ์เนื่องด้วยการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาครั้งสำคัญยิ่ง คือการประกาศเทวดา เนื่องในการทำสังคายนาพระไตรปิฎก โดยครั้งนี้นับเป็นครั้งที่ 9 ของพระพุทธศาสนา วัดมหาธาตุที่ทำสังคายนาในครั้งนั้น เดิมชื่อวัดนิพพานาราม ปัจจุบันคือวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช และสมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาถ พระอนุชาธิราช ทรงพระราชศรัทธาบริจาคพระราชทรัพย์ โปรดให้เกณฑ์พระราชวงศานุวงศ์ข้าราชการทุกฝ่ายให้ทำสำรับข้าวหวาน เช้า เพล ถวายพระสงฆ์ ซึ่งชำระพระไตรปิฎกทุกวันจนกว่าจะแล้วเสร็จ ทั้งนี้โปรดให้สมเด็จพระสังฆราชเป็นแม่กองชำระพระสุตตันตปิฎก พระวรรณรัตน์เป็นแม่กองชำระพระวินัยปิฎก พระพิมลธรรมเป็นแม่กองชำระพระสัทธาวิเศษ และพระธรรมไตรโลกเป็นแม่กองชำระพระปรมัตถปิฎก เมื่อครบ5 เดือนการทำสังคายนาก็สำเร็จลุล่วง พระไตรปิฎกซึ่งชำระบริสุทธิ์แล้วโปรดให้จารึกลงลานใหญ่ปิดทองทึบที่ใบปกหน้าหลังและกรอบเรียกว่าฉบับทอง แล้วห่อด้วยผ้ายกรัดด้วยไหมเบญจพรรณ มีสลากงาและลวดลายเขียนอักษรด้วยน้ำหมึก ส่วนตัวอักษรบอกชื่อคัมภีร์นั้นโปรดให้ทอขึ้นอย่างประณีตและโปรดให้เชิญเข้าประดิษฐานไว้ในตู้พระธรรมประดับมุกในพระมณฑปวัดพระศรีรัตนศาสดาราม พระมณฑปหรือหอพระไตรปิฎกนี้ ภายในปูลาดด้วยแผ่นเงินซึ่งขัดสานขึ้นอย่างสวยงามเป็นแบบอย่างช่างครั้งรัชกาลที่ 1ที่ควรชมแห่งหนึ่ง ในส่วนของพระไตรปิฎกฉบับครูเดิมและฉบับที่ทรงสร้างใหม่ สมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาถโปรดให้ช่างวังหน้ามาสมทบทำหอพระมณเฑียรธรรมขึ้นอีกหลังหนึ่งเป็นที่เก็บรักษา พระราชกรณียกิจซึ่งพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชทรงทำสังคายนาพระไตรปิฎก เป็นเหตุการณ์ที่สำคัญยิ่งในประวัติศาสตร์แห่งการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา